<laughs> 大大大大好 きな指揮官のために、
Guten Tag กับการทุกท่านครับผม ตอนนี้เราอยู่บนเรือบุ๊กเคอร์เล่นโดย HardtobLam นะ
私Blücher、ただいま着任。
เช็ครายชื่อห้องครับผม ห้องนี้ก็ tier 9ถึง tier 11เรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งละ1เรือพิฆาตฝั่งละ2เรือลาดตระเวนฝั่งละ4และเรือประจัญบานฝั่งละ5นะครับผม โอเค มาเล่นบุ๊กเคอร์กันหน่อยเนาะ ก็ ลำที่2ใน Admiral Hipper Class นะครับ ตรงนี้ก็แล่นขึ้นมาหลบหลังภูเขาก่อนแป๊บหนึ่งนะผมดูต้นเกมนิดหน่อยนิดหน่อย นะ ครับ เจอ คอนดี้เนาะคอนดี้ก็เคลียร์ไปยิงไป คอนดี้หรือ คอนดี้หรือคอนเด้ไม่มั่นใจนะ pen 1 over 1ครับ damage ก็ โอเคอยู่กับการที่ ได้ลูก pen ประมาณนั้นเนาะ ยิงใหม่ครับผม ผมก็จะสับเป็น HE AP บ้างนะสับไปมานะครับ ซึ่งยิงไกลๆผม จะใช้สับไปมานะส่วนถ้ายิงใกล้ๆจะเน้นเป็น AP ยกเว้นมุมแย่จริงๆนะครับ ค่อยใช้เป็น HE นะ โอเค ข้างหน้านี้ที่เราเห็นนะผมก็จะมี Palmer บวกเข้ามาด้วยแล้วก็เหมือนจะมีอินเดียนาเนาะ ก็บวกเข้ามาอีก1ลำนะครับ เดสมอยนี้ไม่มั่นใจต้องรอดูว่าจะเจอไหมนะ ชินาโนะเล่นโซนแถวๆเราด้วยก็ต้องระวังนิดนึง พอมเมอร์หันหัวกลับไปแล้วตอนนี้เราเจอจอห์นนี่ครับผมจอห์นนี่ปะทะจอห์นนี่นะช่วยตอนนี้เราช่วยไม่ได้เพราะมุมยิงเราไม่โอเค แต่ถ้าแล่นดีปุ๊บมีมุมยิงเดี๋ยวค่อยช่วยยิงนะเครื่องบินผมจะไม่เปิด พร่ำเพรื่อนะครับเพราะว่า เวลาใช้เครื่องบินผมอยากจะใช้เพื่อยิงสแปม HE นะ คล้ายๆกับของฮินเดนบวกนิดนึงนะครับผม ไม่โดนไม่เป็นไร เผื่อเยอะๆหน่อยแล้วก็ยิงไปครับเพราะว่า พวกเรือฝรั่งเศสนี่ส่วนมากมักจะ เน้น เดินหน้าหลังเลี้ยวไปมาหลบประมาณนั้นนะ ยิงไปครับ ยิงไม่โดนก็แก้ไปเรื่อยๆบุ๊คเกอร์นี่จะดีกว่า ออยเกนกับฮิปเปอร์เนาะ ก็แน่นอนครับ tier 9 จะมีสล็อตอัปเกรดในสล็อตที่6นะครับ แล้วก็ ตัวหางเสือนะครับ หันเร็วอยู่แล้วนะ แล้วก็มี Engine Boost เนี่ยที่ผมเพิ่งกดเนี่ยมีมาให้ด้วยก็ดีเลยนะครับ หลบมาครับ ถอยหลบ pen 5 over 1ได้ damage สวยเลยนะเมื่อกี้นี้ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็เทียบกับว่าเราเป็น bottom tier เนาะ เวลาเปรียบเทียบนะครับ ณ ตอนนี้นะ ยิงไปลูก ปืนแท่น C กับ D นะ ติดภูเขาแล้วก็ โดนแล้วก็ยัง non pen เนาะเปลี่ยนเป็น HE ครับ แล้วก็ยิงไป ก็อย่างว่าครับว่าจะ อยู่ไกลๆนี้ damage ไม่สวยก็เปลี่ยนไปมานะครับ จับไปมาบ่อยๆ ใช้ HE เหมือนเดิม ตรงนู้นนะผม 22.9 เนี่ย ผมเปิดเครื่องบินยิงนะครับ ก็ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ อากินะ เมื่อกี้เล็งตามแผนที่เผื่อเดินหน้าขึ้นนี่ไม่ค่อยเดินหน้าเลย ยิงไปครับ สุ่ม ยิงระยะไม่ถึงออก ไม่ใช่สุ่มด้วย คือเผื่อลูกมัน เพี้ยนแล้วออก ระยะไปโดน โอ้เกือบถึง เกือบถึง ไม่เล็งแล้ว ซึซึยะโผล่ด้วยครับ โอเค เจอเรือจอนนี่แล้ว เดี๋ยวเราต้องช่วยจอนนี่ฝั่งเราจมลำนี้นะ เพราะว่าเขาจะมาเอา buff แล้วก็ได้ไปด้วย pen 5นะครับ เมื่อกี้นี้ HE นะ pen 5ที่ซึซึยะผมเล็งไว้ ก็ยิงใส่จอนนี่เรื่อยๆครับ 1 ลูกแล้ว เพิ่มครับ ซ้ำอีกทีหนึ่ง
指揮官が見てる限り、Blücher はね、無敵なんだから。
ซ้ำต่อ อ้าว โอเค อีก3ลูกครับผม แล้วก็จมจอนนี่ไป เปลี่ยนมาที่ คอนเด้ครับผม ก็ยิงไปเนาะ แล้วก็ไม่ทันไรนะ อินเดียนากับอากินะครับผม ของฝั่งตรงข้ามจมจอนนี่กับ พอมเมอร์เราไป ก็ ไม่ดีนะครับ โดนปิด2ลำไปเลยอย่างนี้ แถมเรือพิฆาตได้เรือพิฆาตด้วยก็ถือว่าเรา ขาดทุน ขาดทุนนะครับ โดนหลายลำเล็ง ยิงมาตกท้ายลำตลอดนะครับ ก็เนื่องจากว่าบุ๊คเคอร์นะ มี Engine Boost นะครับ ก็ทำให้ หลายๆคนนะ หลายๆ player มักจะ เล็งคาดเคลื่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าปกติแล้วเยอรมันแล่นไม่เร็วนะครับ แล่นไม่เร็ว พอบุ๊คเคอร์กด Engine Boost ทีเดียวก็ เร็วแปลกๆ อะไรประมาณนั้นนะ นอนเพนครับผม เมื่อกี้ยิงที่อากิไปเนาะไม่เพนนะ บัฟนี้นะครับ ซาราวายังไม่เก็บ ก็ ไม่เข้าใจ เนี่ยเดินหน้าแหลมไปนิดนึง แล้วก็หยุดเรือเก็บได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเก็บเอง กินนานครับผมก็โดนชินาโนะ ปิดไปนะครับด้วยต่อ เห็นชินาโนะแล้วผมก็เซ็งๆหน่อยนึง คือ รู้สึกว่าเรือญี่ปุ่นเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นนี้ถูกเมินบ่อยนะครับ ส่วนตัวรู้สึกงั้นเลยอะ บางทีก็โดน nerf แล้วก็ยุทิ้งไว้อย่างนั้นเลยอะ กลับมาที่ตัวเกมอีกรอบครับผมก็ตรงนี้นะโดนเล็ง3ลำแล้วก็ เรดาร์เนาะเป็นของเดสมอยตอนนี้เพิ่งหมด action time พอดีเราก็เลยไม่โดนเล็งละ อากิกำลังเดินหน้าผมก็ยิงไปก่อน P5 ไปก่อนครับ บายช็อตครับแล้วเปลี่ยนเป็น AP นะ เพราะว่ามุมอากินี้ด้านข้างพอดีเพน3ครับผม เล็ง P5 หน่อยนึงครับผม ข้างหน้าเราหน้าเรือเลยเนาะหลังภูเขานี้เป็นเดสมอยนะครับ แต่หลายลำกำลังโผล่มานะต้องระวังเลย เดสมอยโผล่มาแล้วครับปืนรองเราก็ยิงอะเนาะ ผมก็เลยแบบ หันมาดูก่อนปืนรองเรายิงใครก็ยิงเดสมอยก็ ยิงข้ามภูเขาไปได้ก็ได้ Citadel 1ได้ Over 1ครับผม ยิงต่อครับ ไปอีกลูกนึงแล้วได้ Citadel อีก1นะครับ โอเคเลยโอเคเลย ถือว่ายังคุ้มไง <laughs> ได้ยิงแค่แท่น A กับ B เนาะ แต่แบบ ได้ Citadel มานี่ก็โอเคละ เดี๋ยวเพื่อนก็ ปิดได้นะโอเคไม่ทันไรปิดแล้ว เราเล็งได้หลายลำครับผมแต่มุมยิงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ริพันโตกับ ซึซึยะ เดินมาน่าจะมาหลบแถวๆโซน ช่อง E3 E2 แล้วเล่นยิงแบบ ข้ามภูเขาอะไรประมาณนั้นนะ เล็งใช้ต่อนะครับ ยิงไป กักไว้ก่อน ยิงไกลๆตรงนู้นยิงได้ครับผมพอมเมอร์โผล่มาผมก็ เล็งและยิงไปครับ ระยะนี้ AP ช็อตได้นะ กลับมาดูรีพันโตอีกรอบยังไม่เดินหน้าขึ้นมาเปลี่ยนเป็นปืนและยิงที่พอมเมอร์อีกรอบ ก็ pen 2 over 5 damage ไม่สวยเท่าไหร่ เปลี่ยนเป็น HE แปะไฟก่อนนะครับผม pen 3ครับ แต่ไม่ได้ไฟเนาะ เครื่องบินของซูซึยะเดิน บินมาเจอเรา นะครับ เราเลยโดนปืนรองนะ แต่ รอบนี้ไม่โดนละ ปืนรองเรายิงใคร ยิง อินเดียนานะ เมื่อกี้ยิง HE ไปเนาะ ได้ไฟมาด้วยนะ pen 6 ก็เปลี่ยนเป็น AP แล้วครับ ก็พอมเมอร์กด R พอดี กด R แก้ไฟเราไป ไม่เป็นไร เดินหน้าขึ้นเพื่อหามุมยิงนะครับ แล้วก็เลี้ยวหลบ ชินาโนะด้วย เพราะว่า บินมาตรงๆเลย ดูแล้วก็ดูออกว่าจะตีเราแน่นอน เพนแค่1นะครับ อ้าว เปลี่ยนเป้าหมายแล้ว ไปโจมตี สลาวาปิดอินเดียนาไปครับ ยิงใส่อากิครับผม Engine Boost แล้วถอยนะ มีคนเล็งเรา ผมไม่รู้ว่าเป็นใครเล็งไง อาจจะเป็น อากิ ตอนนี้เล็งเราก็ได้นะ เป็นไปได้หมด นะครับ 2 ลำแล้วด้วย ก็ไม่รู้ ถอยก่อน สลาวาปิดไปครับ เล็งมาด้านข้างครับผม เพราะว่าพอมเมอร์กำลังเดินหน้าขึ้นมา ก็รอดู มาแล้ว มุมนี้ HE เท่านั้นนะครับ ยิงไป แปะไฟดูด้วยนะ ถ้าแปะไฟได้ปุ๊บ ผมก็เปลี่ยนเป็น AP สุ่ม damage แล้วแหละ อันนี้ก็ ยิง HE ไปอีกรอบแล้วก็ รอ AP ซาโวถัดไปนะครับ ยิงต่อไปแล้ว ยิงไปครับ pen 1ครับผม
愛にできないことなんて。
ได้ pen 1โดนสวนมาเจ็บหนักครับ กดฮิว เดินหน้าขึ้นมาหลบ จะได้ไม่ต้องโดนเห็นไง เจอคอนดี้ครับผม เดินหน้ามาตรงนั้นพอดีเป๊ะๆเลย ยิงไปตอนนี้ได้ pen 1 over 2นะ ก็ damage ไม่สวย แต่ก็โอเคอยู่อะอย่างน้อยก็ได้ pen ได้ pen อีก1ครับ pen 1กับ over 1เนาะ AP เรื่อยๆครับ ตอนนี้ผม AP รัวๆเลยนะ pen 1อีกกับ over อีก1ก็อย่างว่า damage ไม่ดี damage ไม่ดี แต่ว่ามันมีการแบบ non pen ด้วยก็ ถ้าเป็น HE อาจจะแบบ non ยาวๆเลยก็ได้ กดไฮโดไว้นะครับ ช่วยเพื่อน spot ซูซิยะกับริพาโตในช่องภูเขานั้นนะ ยิงใส่พอมเมอร์อีกรอบครับ pen 6นะครับ แล้วก็ over 1แต่ damage เหมือนได้ over หลายลูกอยู่
指揮官への愛の力だよ。
มีตอมา โอเค pen 2 over 1แล้วก็ปิดพอมเมอร์ไป ต่อข้างหน้านี้2ลูกไม่รู้ของใครนะ ไม่ทันสังเกตอาจจะเป็นของ ชินาโนะมาโจมตีนะ เมื่อกี้นี้ เล็งไปที่คอนดี้ครับผม ก็ได้ damage ไหม ไม่รู้ ยิงไปก่อน ได้ damage over นะครับ โอเค แจ็คสันวิลครับผมปิด ซูซิยะไป ตรงนี้ด้านกับซ้ายเรานะครับ เพื่อนกำลังสู้อยู่ด้วยกับ วาปาเรโซแล้วก็ ชินาโนะโผล่แล้วเซจองก็โผล่กันไปเอา buff ตรงนี้ผมสนใจให้ความสนใจกับทางขวามือดีกว่านะดิพันโตกด smoke หลบ เอ๊ซูซิยะมาเห็นแล้วนะ แจ็คสันวิวน่าจะเคลียร์ได้นะครับ ผมเล็งมาที่ เซจองก่อนเลยแล้วกันนะ ไม่งั้นนี่ มีปัญหานะครับ ยิงไปครับ ได้ pen 1ครับผม นอกนั้นนี่กระดอนนะ
指揮官への
ยิงเพิ่ม
愛の力だよ。
อาจได้ซิตเดลนะครับผม ก็ pen 1 over 2ปิดไปนะแจ็คสันวิลก็โดนเซจอง สวนต่อไปปิดไปนะ ถ้าเราคือยังคิดว่าถ้าหากผมไม่ยิงปิดนี่ น่าจะเป็นปัญหาแล้วนะ คือแบบมีโอกาสที่แจ็คสันวิลอาจจะปิดเซจองไม่ได้ นะครับ เมื่อกี้นี้
愛にできないことなんて
ยิงใส่ ดิพันโตครับ
ない。
skill ออกนะ ก็คือ main gun reload เร็วขึ้นนะครับผม โอ้ช็อตนี้ damage ไม่สวย ได้แค่ over ยิงยากครับตรงนี้ไม่ได้ damage ไม่เป็นไรมีคนมา เรียบร้อย SX ปิดให้ครับ เล็งไปที่คอนดี้ครับผม ยิงไป ผมเล็งหลัง main gun แท่น B นะครับ กลายเป็นได้ pen แค่หนึ่งนอกนั้นทะลุ AFK แล้วมั้งเนี่ยแบบยอมแล้ว AFK หนีแล้ว over หมดเลยครับเมื่อกี้นี้ ฟูซาโว pen 4 over 2ซ้ำอีกรอบครับ pen 7ครับผม และ over 1อันนี้ก็ยิงเพิ่มครับ เอาโอเค ซึนางิครับผม ก็ last shot จังหวะ last พอดีไม่เป็นไร เมื่อกี้ช็อตสุดท้ายอยู่ๆได้ pen แค่2งงเลย อย่างนี้ชินาโนะเนาะอยู่ข้างหน้าเลยครับ โดดเลยลำเดียวแล้วไม่เป็นไร ผมก็เล่นด้านข้างไปมีมุมยิงก็ยิงยิงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ Devastating Strike ของซาลาบาปิดชินาโนะไปครับผม โอเคครับผม เกมนี้ก็ประมาณนี้เนาะหาช่องยิงหามุมยิงแล้วก็งัดกันนิดหน่อยไม่มีอะไรมาก นะครับ ไงก็ไลค์แชร์ Subscribe ครับผมแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละตอนนี้ต้องไปและเจอกันครับ